มีหยังกินมามื้อนี้
จักแล้วยายกะ
เมื่อคืนนี่เป็นอะไรไหม นอนดึก แวะมาดูอยู่
วันนี้ก็จะไปบ้านป้าแตนนะคะ ค่ะ เดินทางไปบ้านป้าแตน สวัสดีค่ะคุณยาย
มาล่ะ ยำเขา
ค่ะ เดินไปหาป้าแตนเนาะ อยู่กับช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งปิ้งปังให้ยายคนสวยหน่อยเด้อ <coughs> ยายคนสวยพะนะ เว้าเองเออเองเนาะ โอ้ย ธรรมดาล่ะ คนเฮามันก็ต้องฝันเนาะ ฝันนี่ก็ฝันให้ไกลหรือฝันใกล้ก็แล้วแต่สิอยากฝัน หาบ้านป้าแตน พี่จิมมี่ค่ะ มาเด้อ ผู้ช่วยแทน ผู้ช่วยแทนก็ตามหลังมานะคะ เดินเร็วๆ หน่อย เดี๋ยวไม่ทันค่ะ ตั้งกล้องอยู่นี่บ่ ฮะ บ่ โอ๊ย ไม่ทันเนาะ นั่น แล้วมันสิเข้ากล้อง จ้า
ใส่ให้ตาชาญด้วย ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็คุณย่าคำใจเพิ่นก็ใส่บาตรเนาะ อันนี้ใส่บาตรทุกคนค่ะ ยูทูบเบอร์ทุกคนออกมาใส่บาตรนะคะ พระอาจารย์บุญมาค่ะ เดินนำหน้าค่ะ ก็ปู่ชาญค่ะ พระอาจารย์บุญมานะคะ แล้วก็พระอาจารย์สมบัติค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นปู่ยายเหมือนเดิม ปู่ค่ะ ปู่ พ่อดอนนะ พ่อดอนอยู่ที่บ้านคูสูงเนาะ อันแฟนผู้ใหญ่ พ่อเพิ่นอันนี้นะ พ่อบาดอนน่ะ พ่อน้องเดฟเด้เนาะ พ่อน้องเดฟ ย่าไปซ่อนบ่มื้อนี้ ฮะ ไปตอนบ่าย ทำไมไม่ไปตอนเที่ยงอ่ะ มันร้อนเด้ เราไปลงน้ำตอน เพราะว่ากรมที่ดินเขามาวัดที่ดินวันนี้นะ
สาธุด้วยกันเด้อค่ะเด้อ สองเท่า
กินแล้วบ่หมกหน่อไม้น่ะ
กินแล้ว เดี๋ยวกินอีก
เข้าใจแล้วบอกกัปตันบอก
ฮะ
กัปตันบอกเจ้าวันนี้เข้าใจยัง
ยังไม่เข้าใจ
โอ้ย
ลืมหมดแล้วค่ะ
บอก
จ้ะ
เดี๋ยวไปถ่ายเอาที่
เท่าไหร่นะลูก ชุดเท่าไหร่นะ
โอ้ย เต็มตะกร้าเลยเนาะ นี่ค่ะ
บริษัท บริษัทหยังเกาะ
เต็มตะกร้าเลย
มีสามห่อ ห่อละ 69 บาท
พี่สวัสดีค่ะ พี่จะขึ้นวัดบอกคุณพี่
ไปไหมล่ะ
โอ้ย กระเบื้องข่อยในเนาะ
มา มา
จะขึ้นยังไงพ่อ
มา
จะอยากให้ขึ้นเฉยๆ นี่แหละ
ไม่ไปเหรอ
ไปโลดเจ้า
ส่วนคุณน่ะ แฮงเสียมาถ่ายใกล้ยังบ่ทันล้างหน้า <laughs> เท่าไหร่นะ กี่บาทนะ 69 บาทเหรอ
เอาถืออันนี้โทรศัพท์
กลับไปร้านเนาะ
ไปดู
ร้านมาต่อยชาแนล
ป้าคำใสก็ยังไม่ได้เปิดร้าน
ได้ 207 บาทครับ ตักบาตรออนไลน์ ไปอยู่บ่
บ่ได้ไปดอก จะล่อหาป้าแตน
ป้าชุติมาสาธุครับผม คิดเมาส์สาธุครับผม เดี๋ยวเก็บโต๊ะแป๊บหนึ่งนะครับ
สองชุด 200 แพงไปหรือเปล่า ชุดละ 50 บาทค่ะ ไม่รู้ว่าชุดเล็กชุดใหญ่ โอ้ย โอ้ย มันคือมืดใช่ว่าบัดนี้ โอ้ย เอาแปดเนี่ย สัมภาษณ์เดี๋ยวเธอห้าวน่ะ
สัมภาษณ์ไหน
ข้าวแกงแม่สนายเพชรบุรี สวัสดีค่ะ
ก็ไม่แปดก็ค่อยลงเลย โอ้ ไม่ได้เซ็ตหน้าจอโทรศัพท์ มาแปดก็ลงเลย
วันนี้เราไปช่อนไหม
ไปช่อนไหน ต้นห้วยบ่
ไปน้ำยายคำใส
ไปช่อนกุ้งนะบ่
มีที่ซ่อนกุ้ง
โอ้ ไปที่พูนบ่ กกตูมบ่
สีสัน
ฮะ
สดใสวันอาทิตย์
ลุงเสือได้หลายบ่ไปซ่อนมื้อนั้นน่ะ
เสื้ออันนี้นะค่อยจัง
โอ้ย เยอะมาก
บ่
เดี๋ยววันนี้จะไปอีก
ประมาณ 6-7 กิโลวันนั้นน่ะ
โอ้
ไม่ แล้วคนดูชอบมากเลย คนดูแบบ
เขาชอบอยู่แล้วเสือ วิธีนี้เขาชอบอยู่แล้ว ไปหาเห็ดไปซ่อนแบบนี้เขาชอบ
เสือไม่ได้ไลฟ์ เพราะว่าเสือถ่ายคลิปแต่ป้าคำใสอะ คนดูละ 200 คิดดูช่องน้อยๆ
ใช่
วันนั้น
แม่น ช่องใหญ่ๆ แบบยายนี่แต่เขาละเบิ่งเนาะ
เออ
แม่น
คน
เดี๋ยวเสร็จค่อยเลย
แต่น้ำลึกบ่
75 ชั่วโมง
ไม่ลึกเท่าไหร่ ไม่ลึกหรอก
แค่เอว
โอ้ย ไม่เอา เราไปซ่อนที่เราดีกว่า
ก็จะถามนะ เพราะว่าถ้ามันลึก
ขอขอบคุณนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยาย คลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะคะ
เนอะ
ขอบคุณค่ะ
ยาย